ต้นข้าวอยู่ไหนนะ เอ๊ะ ต้นข้าวอยู่ไหน หืม ต้นข้าวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่ เอาเอาเอา วับแม่ อะไรอะไร ไป กลับบ้าน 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 อ๋อ เดี๋ยวนกช็อกเอาด้วยน่ะ ดู เต็มเลย หืม เอ้า เป็นยัง เอ๊ะ เฮ้ย มันยั่วเว้ย มันยั่วเว้ย หืม เอา เอา หืม ไหนใส่ปะ หืม เอ้า หืม ใส่ปะ หืม หืม คือยังอยู่ในกรงวะ เอ้า คือยังอยู่ในกรงวะ โอ้ โอ้ แม่แม่มาเบิ่งมองนี่แม่ ตัวยังวะ คือไก่นี่วะแต่มันบินสูงแม่ เฮ้ยเฮ็ดจังไดวะ เอ้า คือออกมาบ่ได้ เอ้าเฮ็ดจังไดสิได้แง้มนกวะนี่ คือห้องหลายแถววะ เต็มเลย นกเต็มเลย เอ้าหมาเรา ไปไหนละ อุ้ย ไปข้าวเร็ว โอ้นี่นี่นี่ จังไดก็บ่ไปอะ สิแง้มนกเนี่ยมื้อนี้ มาเร็วมาเร็ว มา เดินตรง
ไปเร็วไปเร็วเชือก
ไปไปเที่ยว นู่นแล้วไปเร็ว มาข้าวออกมาแล้วเห็นแต่หางตะคุ่มตะคุ่ม ตอนข้าว ข้าว ข้าว มาเร็ว ไปเร็ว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  เย้จับได้แล้ว ป้ากลับบ้าน เล่นน้ำได้บ่นี่พ่อ ฮะ เล่นน้ำได้บ่วะ อยากสิเล่นน้ำนกไหม นั่ง ไปลูกไปกลับบ้าน ไปแล้ว ไปแล้วกลับบ้านพอแล้วไป <laughs> พ่อแบงค์จะเอาไม่อยู่แล้วไปออกประตูนี้เลย ครับครับ เย้ไป ไปกลับบ้านได้แล้วครับ เปิดเลย ชึบอืม